เขานะคะสั่ง iPhone แต่ได้เป็นผักกาดดองค่ะ
มีคนโดนโกงทุกวัน
อืม
และที่พิมพ์เคยเจอนะอายุน้อยสุด
อืม
คนโกงอายุ 11 เฮ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อย่างที่ชื่อคลิปบอกไว้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนจะมา tag team นะคะ ช่วยทุกคนนะคะ ที่เจอกับโจรออนไลน์ หรือว่าที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงจะเจอนะคะ ช่วยแก้เผ็ด แล้วก็วิธีที่เราจะได้เงินคืน 100% ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้คนเราเชื่อใจกันไม่ได้จริงๆ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้เผ็ดเนี่ย พิมพ์ว่าการรู้เขารู้เราเป็นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ากลโกงในโลกออนไลน์ตอนเนี้ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว
ได้เลยค่ะวันนี้นะคะ เราก็เลยรวบรวมข่าวมาให้ทุกคนนะคะ ซึ่งแบบบอกเลยว่ามันแค่เศษเสี้ยวอะ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะเขาโกงกันทุกวันเป็นพันๆเคสจริง ๆ ซึ่งเคสที่เรายกมาเนี่ยก็พีคทุกเคสจริง ๆ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ข่าวนี้บอกเลยว่าถ้าเจอกับตัวนะคือร้องไห้อยู่ 3 วันได้
ขังตัวอยู่ในห้อง
คือเขานะคะสั่ง iPhone แต่ได้เป็นผักกาดดองค่ะ เห็นไหมแววตา
ผักกาดดองคือเป็นโหลๆอะนะ
ใช่ แต่อันนี้นะ หนักกว่าเดี๋ยวขึ้นภาพ insert ว่าคือได้แค่ซองเดียวอ่ะ ส่วนที่ราคาแล้วไม่น่าจะเกิน
ไม่ได้เป็นโหลด้วย
20 บาทนะคะ เรื่องราวรายละเอียดก็คือเป็นหญิงสาวเนาะเป็นนักศึกษาแล้วทีเนี้ยก็อยากจะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง
อืม
ก็เลยเก็บหอมรอมริบนะคะ โดยการรับจ้างพิมพ์งานบ้างล่ะขายของบ้างล่ะคือทำทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้วันหนึ่งเนาะเขาก็ไปเจอว่ามีผู้ใช้งาน Facebook ประกาศขายโทรศัพท์ iPhone 6s มือ
อืม
2 ในราคา 1,100 บาท
เอ้ยมันถูกนะ
จริงๆ คือถ้ามองราคาเนาะมันอาจจะตกรุ่นแล้วด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรต่างๆเนาะเขาก็โอเคในราคา
อ๋อ
1,100 บาท แล้วก็เชื่อใจเนาะแล้วก็โอนเงินไป แต่ทีนี้ระหว่างที่รอของพอของมาปุ๊บ นึกว่าจะแบบโอเคดีใจแต่ว่าเป็นผักกาดดองค่ะ
ได้ใช้และ iPhone
อย่างที่ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แล้วก็
สงสารน่ะ
เขาก็ลนลานเนาะไม่รู้จะทำยังไงวิธีการเดียวที่เขาทำได้เลยก็คือติดต่อจะโทรกลับไปหาคนที่ขายให้เขานะคะ แต่ว่าอย่างที่รู้กันค่ะออนไลน์ รูปก็ปลอม ข้อมูลทุกอย่างปลอมได้หมด แน่นอนว่าโทรไปไม่ติดเบอร์ก็ปลอมเช่นกันทางเลือกสุดท้ายก็คือไปลงบันทึกประจำวันไว้ยังไงก็ไม่รู้เนาะว่าเขาได้คืนหรือยังแต่ก็อยากให้เขาได้คืนนะเพราะว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม
มันเสียความรู้สึกอ่ะเออใช่
อุตส่าห์ทำงานมา อืม ของพิมพ์ก็มีเหมือนกันซึ่งข่าวที่พิมพ์เอามาเนี่ยเป็นตัวสะท้อนได้ดีเลยว่ากลโกงบนโลกออนไลน์คือมันจับไม่ได้ไล่ไม่ทันจริงๆคือจะตามจับยังไงอ่ะมันก็หนีไปได้ตลอดเลยเอ้ยคุณอินนะเนี่ย
ค่ะ อืม โมโห โมโห
อันนี้มีแอบมีประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
เออ เล่าเรื่องนี้มาก่อนเลยยังไงคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่แอบขายของในโลกออนไลน์
อืม
โดยปลอมตัวเป็นนายแพทย์ค่ะ
นายแพทย์
และแทนรู้ไหมว่าเขาก่อเหตุมากี่ปี 10 ปี ไม่มีใครจับได้
ก็คือถ้ามีลูกก็คือเลี้ยงลูกส่งมหาลัยอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว10 ปีเลยทีเดียว
ใช่ ซึ่งมิจฉาชีพคนนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการที่ขายของในกระแสต่างๆอย่างเช่น
อ
ช่วงที่รองเท้าผ้าใบมาก็ขายรองเท้าผ้าใบ
ืม ถึงว่า อืม
ขายหน้ากากอนามัย
อืม
แล้วเขาตัดต่อใบประกอบวิชาชีพแพทย์เลย
อ๋ออย่าง
ด้วยโทรศัพท์
ก็คือขายของในกระแสแล้วก็มาหลอกเป็นหมอ
อืม
ซึ่งหลักฐานทุกอย่างเนี่ยก็คือ Photoshop หมดเลยโอ้โห
ใช่ ซึ่งคนอ่ะพอเห็นเป็นหมอถืออันนู้นอันนี้ก็เชื่อไง
อืม อื
ว่าของมันต้องมีคุณภาพแน่เลยซื้อเป็นไงโดนหลอกไป
ม แต่เคสนี้ยังดีก็คือตามจับตัวได้แล้วแต่ก็
โดนจับแล้ว
คนที่เป็นเหยื่อน่าจะเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาได้เงินคืนจากเรื่องนี้หรือเปล่า
อืมใช่
ทีนี้มาที่อีกข่าวหนึ่งนะคะ ข่าวนี้คือไม่ใช่แต่ลูกค้าอย่างเรานะคะที่เป็นเหยื่อ เพราะว่าลูกค้าแสบๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็คือโดนโกงได้เหมือนกันนะคะ เคสนี้ก็คืออ่านข่าวแล้วก็แบบเอ๊ะหรืออ๋ออยู่ในใจตลอดเวลา
ยังไง
พ่อค้าออนไลน์นะคะรายหนึ่งก็ตกลงซื้อขายของกันกับลูกค้าแล้วทีนี้เนี่ยตกลงกันว่าเก็บเงินปลายทาง
อืม
ทีนี้พอของไปถึงลูกค้าก็บอกว่าฉันไม่มีเงินสดเดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้นะด้วยใจแลกใจทำธุรกิจแบบใจแลกใจ
แล้ว แล้วได้ใจไหม
ตามกันเลย5วันยังไม่ได้เงินคืนแต่จุดพีคมันไม่ได้อยู่ที่โกงแค่นี้นะคะคือลูกค้าคนเดิมเนี่ยไปสั่งของอีกครั้งหนึ่ง
ไม่
งงไหมคือเขาก็ยังกล้าไปสั่งของโดยที่เงินล็อตแรกยังไม่ได้จ่ายทีนี้พ่อค้าก็เลยบอกว่าโอเคช่วยคืนเงินในส่วนนั้นก่อนแล้วเราจะส่งของไปให้แต่ทีนี้คือ
ยัง
ลูกค้าก็ไม่รู้โกรธเคืองอะไรนะคะก็เลยแจ้งความจับพ่อค้าเลยพ่อค้าก็อ้าวงง
ไม่คือพ่อค้าต้องเป็นคนแจ้งหรือเปล่า
ใช่ทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ใน Facebook ส่วนตัวของพ่อค้าเขานั่นเอง
งงมาก
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องข่าวนะที่เราแบบไปหามาแบบพีคๆ
อืม
แต่ ขยับมาเรื่องใกล้ตัวหน่อยดีกว่าที่เมื่อกี้คือแบบอินอะอินหนักมากเพราะว่ามันสดๆร้อนๆจริงๆคือพิมพ์ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พิมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อุ้ยเสียง
พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ยพิมพ์ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะคือเดิมทีเนี่ยเราเคยซื้อของแล้วนะผ่าน
เสียง
Facebook Market เนี่ยก็ราบรื่นดีแต่ครั้งนี้ค่ะแตกต่างออกไปก็คือแทเนี่ยไปซื้อเป็นหูฟังบลูทูธไร้สายแล้วทีเนี้ยคือเราก็เห็นใช่ไหมว่าเขาประกาศขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดตั้ง
อืม
1,000 บาทเฮ้ยเราจะได้ของดีหรือเปล่าในราคาที่ถูกด้วยอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยติดต่อไปหาเขาแล้วเราก็ไม่ใช่คนไม่รอบคอบนะเราก็บอกว่าให้เขาเนี่ยช่วยถ่ายสินค้ากับบัตรประชาชนหน่อยค่ะถ่ายมุมซ้ายถ่ายมุมขวา
ก็คือขอหลักฐานทุกอย่างคือคิดว่าแน่น
ถูกต้อง ใช่แล้วเขาก็ส่งมาครบถ้วนทุกอย่างนะเราก็เลยโอเคไว้ใจก็โอนเงินให้เขาไปแต่ทีนี้3
อ่า
วัน
ยัง
ปัดไปปัดมาขนส่งไม่ส่งบ้างตกหล่นติดขัดบ้าง3วันเราก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่เอาของ
อืม
เราขอให้เอาเงินมาคืนเราภายในวันนี้ตอนแรกเขาก็ปัดไปอีกคือมันเป็นวิธีการอะไรของเขาเนี่ยแหละที่แบบ
อืม อืม
ATM โดนอายัดมั่งแอปใช้ไม่ได้มั่งอะไรเงี้ย
สารพัดวิธีจะยกมาอ้าง
ใช่แต่คือเราไม่ยอมไงเราบอกว่าโอเคงั้นฉันจะไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้แล้วขู่ไปอีกอย่างหนึ่งกลัวเขาไม่กลัวว่ายุคนี้โซเชียลมันแรงนะคะถ้าคุณไม่คืนเงินดิฉันดิฉันแฉเลยนะคะ
ว่า รับบทนางแค้น
แล้วก็โชคดีเขาก็คงกลัวหรือว่าอะไรต่างๆก็โอนเงินคืนมาให้เราแล้วฝั่งพิมพ์มีมั้งไหม
เออ ตัวเราอ่ะไม่เคยที่จะโดนโกงแต่ว่าเพื่อนๆรอบตัวคือโดนมาหมดแล้วเพราะว่า
อืม นี่ด้วย
เพื่อนเราอ่ะเป็นติ่งเยอะซึ่งถ้าใครที่เล่นทวิตเตอร์บ่อยๆเนี่ยจะเห็นผ่านหน้าฟีดบ่อยๆเนาะว่ามีคนโดนโกงทุกวันและที่พิมพ์เคยเจอนะคนโกงอายุ11
<laughs> อืม อืม ก็คือมันโกงกันง่ายมากทางออนไลน์เด็ก11ก็โกงเราได้อ๋อ
อืมใช่ น่ากลัวมาก
เพราะฉะนั้นเราจะมาหาวิธีการแก้เผ็ดนะคะแล้วก็เอาคืนพวกโจรออนไลน์ที่สำคัญเรื่องเงินสำคัญเงินของเรายังเป็นของเราได้คืน 100% ค่ะ
ๆ100%เลย
ถูกต้องงั้นเรามาเริ่มที่วิธีแรกนะคะวิธีที่1ฉันจะแฉค่ะวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะที่เราจะสามารถเริ่มต้นทำได้จากตัวเราเนาะก็คือเวลาที่เราไปซื้อของจากอีคอมเมิร์ซเว็บไซต์แอปอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีระบบการให้รีวิวใช่ไหม
อืม อืม
ทีนี้ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราโดนโกงเนี่ยเราก็สามารถไปรีวิวได้ให้1ดาวแล้วก็บอกว่าแบบอย่าซื้อนะคะร้านนี้โกงหรือว่าของอะไรต่างๆไม่ได้ครบอะไรเงี้ยเตือนคนอื่นได้อีกแรงแล้วมันมีเคสที่ว่าพอเราไปรีวิวไว้ปุ๊บพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยกลัวอะไรเงี้ยเขาก็จะติดต่อมาหาเราว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะคืนเงินให้นะจากที่หายไปเลยนะเขาจะคืนเงินให้แล้วก็ช่วยลบรีวิวหน่อยได้ไหม
อืม
แต่วิธีการนี้นะคะค่อนข้างมีช่องโหว่ก็คือถ้าเราเนี่ยไม่มีหลักฐานจริงๆเนาะเป็นบันทึกประจำวันว่าเราถูกโกงเนี่ยและเราไปแฉหรือว่าไป คอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เราอาจจะโดนพรบคอมได้นะคะ
โอ้โหพรบคอมนี่
อืม
หนักนะบางทีเราโดนปรับกว่าที่เราโดนโกงไปอีกอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะวิธีที่2ของพิมพ์เนี่ยฉันจะแจ้งวิธีนี้เนี่ยเบสิกก็คือการแจ้งตำรวจนั่นเองแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะ
อืม ค่ะ
บางทีจับผู้ต้องหามาได้เขาใช้เงินที่โกงเราไปหมดแล้วเราก็ไม่ได้เงินคืนอย่างมีเคสหนึ่งที่แบบกว่าจะได้เงินคืนก็คือ6เดือนอ่ะ
ใช่คือได้คืนจริงนะแต่ระยะเวลามันก็นานมากๆแล้วอะ
อืม บางคนนี่ผู้ต้องหาขอผ่อนจ่ายด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะซึ่งมันก็เสี่ยงที่เราจะไม่ได้เงินคืนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะวิธีที่3นี้นะคะก็เลยเป็นวิธีที่เด็ดที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้เงินคืน
อืม
100% และโจรก็จะถูกจับด้วยนะคะ ก็คือประกันภัยไซเบอร์จากกรุงเทพประกันภัยค่ะ เคยได้ยินไหมประกันภัยไซเบอร์
ประกันภัยไซเบอร์ไม่เคยนะ
คือส่วนตัวเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน แต่เรารู้นะว่าโลกเนี้ยมีประกันที่เราอ่ะไม่รู้จักเยอะอย่างแบบประกันเส้นเสียงนักร้อง ประกันคนตีกอล์ฟแบบโฮอินวันแบบเดี๋ยวไปโดนคนอื่นเงี้ย
มีด้วย
ใช่ก็คุ้มครองให้ แต่อันนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับคนในยุคออนไลน์มากๆ ก็คือประกันภัยไซเบอร์ ประกันให้กับคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์โดยเฉพาะ ยกตัวอย่างอย่างคนที่ซื้อiPhone เนาะแล้วก็ได้เป็นผักกาด อันนี้คุ้มครองนะ ตรงที่ว่าเราซื้อของ A แต่ว่าเขาส่งเป็นของ B มาให้คือแบบ
อืม
มันเหมือนเราไม่ได้ของอ่ะแล้วก็ได้ของที่ไม่ใช่แบบที่เราต้องการด้วย ทีนี้วิธีการคือยังไงนะคะ ก็คือเราเนี่ยไปแจ้งความประกันภัยไซเบอร์ผลักดันให้ทุกคนต้องแจ้งความนะคะ แล้วก็เอาใบบันทึกประจำวันมาเนาะแล้วก็มายื่นกับทางประกัน ประกันก็จะให้เงินคืนเราเลยที่เราเสียไปเต็มจำนวน
ก็คืออย่างกรณีของน้องคนนั้นเนี่ยก็คือได้1,100ใช่ปะ
ถูกต้อง
คือได้คืนเลยถ้าพิมพ์โดนโกงไป3,000ก็ได้คืน3,000
ถูกต้อง ก็ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเขาจะคุ้มครองตามวงเงินที่เขาบอกว่าเขาจะคุ้มครองไว้ อย่างพ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยเขาก็คุ้มครองด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
วิธีการเดียวกันเลยก็คือ เอาใบบันทึกประจำวันว่าเราโดนโกง ลูกค้าไม่ยอมจ่ายเงินเรานะคะ แล้วทีนี้เราก็เอามาให้กับประกัน ประกันก็จะจ่ายให้เราเช่นเดียวกัน ซึ่งมันดีต่อโลกของเรามากๆ ตรงที่ว่าทุกคนอ่ะชอบคิดว่าเราโดนโกง300เราไม่อยากเสียเวลา
เออช่างมันเถอะเออขี้เกียจ
แล้วคุณคิดดูถ้าโจรออนไลน์อ่ะมันได้330คนอ่ะ
เออ
มันถึงทำกันได้เป็น10ปีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแจ้งความไอ้โจรเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องแต่กับเรานะมันมีเรื่องกับตำรวจมีเรื่องกับประกันด้วยเพราะว่าประกันเนี่ยจะเป็นฝ่าย
อืมจริง เออ
support ที่ดีที่สุดที่เขาเนี่ยจะตามความเสี่ยงที่เขาจ่ายมาให้เราคืน
ถ้าอย่างนั้นคุณมิจฉาชีพทั้งหลายฟังให้ดีเลยนะคะ
ต้องกลัวแล้วนะซึ่งอยากรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
ฟังแล้วก็น่ากลัวว่ามันจะแพงเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าราคาแค่เสื้อหนึ่งตัว200 บาท คุณคะ
ต่อปี
200 บาทใช่ต่อปีด้วยคือ200ใช่ไหมแผนนี้เป็นแผนเริ่มต้น200คุ้มครองได้สูงสุด 5,000 บาทคือมันเหมาะกับเราป้าตรงที่แบบเราซื้อเสื้อกางเกงอย่างเงี้ยรอบนึงก็พันสองพันถ้าเราโดนโกงขึ้นมานะเราก็แบบเอาเงินคืนของเรามาได้ตำรวจก็ช่วยประกันก็ช่วยคือแบบมันดีมากแล้วในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะมีแผน 1,150 บาทแนะนำให้เป็นแผนนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าเขาจะคุ้มครองสูงสุด 30,000 บาทเลยทีเดียว พ่อค้าแม่ค้าที่แบบขายของเยอะๆเนาะอาจจะมีจำนวนเยอะหรือใครที่ซื้อของแบบหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ยแผนนี้ก็คือเหมาะมากๆ
ปังมากแล้วอย่างถ้าพิมพ์ตัดสินใจทำประกันภัยไซเบอร์เนี่ยแล้วอีก5นาทีถัดไปพิมพ์จะซื้อของ
ได้เลย คุ้มครองเลยทันทีคือซื้อปุ๊บแล้วเราไปแบบซื้อช้อปปิ้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้ใครดูอยู่จะเข้าซื้อเลยก็ได้นะคะ ลิงก์ก็อยู่ที่บนแคปชั่นของเราแล้ว
โอเค
ถ้าใครเนี่ยสงสัยนะว่า แบบนี้คุ้มครองไหมแบบนั้นคุ้มครองหรือเปล่าเคสโกงแบบนี้คุ้มครองไหมก็คอมเมนต์ถามเราได้นะ เพราะว่าจริง
อืม
ๆ ประกันภัยไซเบอร์ไม่ได้มีแค่ความคุ้มครองช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อขายของออนไลน์นะ แต่ว่ามีภัยไซเบอร์อื่น ๆ อีกเยอะมาก
ดีอะอย่างนี้เนี่ยถ้ามีใครที่เคยมีประสบการณ์การโดนโกงในโลกออนไลน์ที่แปลกกว่านี้พีคกว่านี้ลองมาคุยกันในเมนต์ข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอโจรออนไลน์ แจ้งความอย่างเดียวค่ะ อย่าไปยอมแก้เผ็ดได้
ต้องฉันจะแจ้ง
ใช่ ประกันภัยไซเบอร์ทำให้คุณได้เงินคืน 100%ด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ